ครับลูกเกษตรนะครับ2020ครับเช้านี้ก็มาอยู่ที่นาปังนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่ คลิปก่อนหน้านั้นนะครับคลิปก่อนหน้านั้น ผมเอาน้ำใส่นะครับเอาน้ำใส่แต่ผมไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับ ผมพ่นทางใบนะครับผมเอาปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนยาฆ่าเพลี้ยนะครับ มาพ่นนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เราไม่ได้หว่านปุ๋ยนะครับแต่ รอบที่3นะครับรอบที่3ที่มีการเปิดน้ำนะครับเปิดน้ำเมื่อวานนี้นะครับผมก็เอาปุ๋ยมาหว่านนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ดูเขียวเลยนะครับเพราะว่า นาปังนะครับต้นข้าวได้กินปุ๋ยนะครับเมื่อวานนี้ผมเอามาหว่านแล้วก็ปล่อยน้ำใส่เต็มหมดแล้วนะครับ นี่แค่คืนเดียวนะครับแค่คืนเดียวก็ สีของต้นข้าวก็เปลี่ยนเลยนะครับพอเขาได้กินปุ๋ยนะครับนี่ เขียวขึ้นมาทันทีเลยนะครับก่อนหน้านั้นยังเหลืองอยู่เลยนะครับก่อนหน้านั้นที่น้ำเขื่อนยังไม่เปิดนะครับ เรารอน้ำเขื่อนเปิดนะครับ น้ำเขื่อนก็ ปิด7วันนะครับเปิด10วันนะครับนี่ ก็พอดีในการที่เราจะ หว่านปุ๋ยนะครับนี่ทิ้งช่วงนะครับทิ้งช่วงแค่7วันนะครับอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่เริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับเช้านี้ มาดูนะครับน้ำก็เต็มหมดแล้วนะครับน้ำก็เต็มหมดแล้วแล้วก็ต้นข้าวก็ได้กินปุ๋ยที่ผมหว่านไป ก็เริ่ม มีสีเขียวขึ้นนะครับนี่ ตอนนี้ช่วงนี้ก็เริ่มแตกกอแล้วครับเริ่มแตกกอนะครับ นี่ เริ่มแตกกอ นะครับ เริ่มแตกกอละนะครับ อากาศ ก่อนหน้านั้นก็จะหนาวนะครับหนาวจัดจนน้ำหมอกตก ทุกวันนะครับจนน้ำหมอกตกทุกวันแต่ช่วงนี้ก็ หนาวก็เริ่มน้อยลงนะครับนะแต่ยังได้ใส่เสื้อกันหนาวอยู่แต่ว่าก็ไม่หนาวจัด ไม่หนาวจัด เหมือนก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นนี่ก็มีทั้งอากาศหนาวมีทั้งลมแล้วก็มีน้ำหมอกนะครับแต่ตอนนี้ก็ อากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นนะครับเริ่มอุ่นขึ้น ประจวบเหมาะกับต้นข้าวของเราก็ กำลังเริ่มแตกกอนะครับเริ่มแตกกอแล้วก็ได้กินปุ๋ยนะครับได้กินปุ๋ย ก็ถือว่า โอเคขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้าอากาศหนาวเกินไปนะครับข้าวก็ไม่ขึ้นนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ไม่ขึ้นครับอากาศหนาวเกินไป ใบเหลืองนะครับใบเหลืองใบไหม้นะครับ นี่ ตอนนี้ก็อากาศเริ่มที่จะอุ่นขึ้นแล้วก็ น้ำหมอกน้ำเหมยนะครับไม่ค่อยลงละนะครับ เริ่ม ต้นข้าวก็เริ่มแตกกอนะครับเริ่มแตกกอเริ่มเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ก็ เช้านี้ก็มาเก็บ ภาพบรรยากาศนะครับนาปังนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าต้นข้าวเรา ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกกอแล้วนะครับเริ่มแตกกอแล้วนะครับนี่ เริ่มแตกกอแล้ว ก็ช่วงนี้ก็ สังเกต พวกเพี้ยนะครับเพี้ยแมลงหนอน แค่นั้นเองนะครับหนอนแค่นั้นเองเพราะว่าไม่มีอะไรนะครับ ก็หว่านปุ๋ยให้เขาแตกกอนะครับก็ มีพ่นฮอร์โมนนะครับ บ่อยๆนะครับ ฮอร์โมนนี้ผมเพิ่งพ่นเป็นรอบแรกเองนะครับรอบแรกกับปุ๋ยเกล็ดนะครับ นี่เดี๋ยวรอดูอีกสักพักก่อนให้เขาแตกกอสักพักก่อนเดี๋ยวผมถึงจะมาพ่นฮอร์โมนอีกนะครับพ่นฮอร์โมนบ่อยๆใส่ปุ๋ยบ่อยๆนะครับใส่น้อยแต่ใส่บ่อยนะครับปุ๋ยของผมนี่ เจ้าอื่นเขาใส่แค่รอบเดียวเองนะครับของผมนี่ เมื่อวานนี้รอบที่3แล้วนะครับผมใส่น้อยนะครับแต่ใส่บ่อยนะครับ ใส่บ่อยเพราะว่าเขาเปิดน้ำ3รอบนะครับผมก็ใส่ปุ๋ย3รอบนะครับแต่ ใส่ไม่เยอะนะครับใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่ไม่เยอะ ก็เริ่มแตกกอนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ เริ่มแตกกอ ครับ กำลังเขียวขึ้นนะครับกำลังเขียวขึ้นกำลังสวยนะครับกำลังสวย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูน้ำนานะครับมาดูน้ำนาปังนะครับที่ เราทำนะครับ ก็ ทำเป็นครั้งแรกครับ ทำเป็นครั้งแรกเพราะว่า ก่อนหน้านั้นน้ำเขื่อนของเราก็ ยังไม่ได้ลอกเขื่อนนะครับน้ำก็ไม่พอนะครับไม่พอที่จะทำเกษตรนะครับ ก็มีแต่เฉพาะ ทำสวนลำไยนะครับทำสวนลำไยแล้วก็ ทำนานะครับทำนาปัง ก็ ส่วนมากก็จะเป็น เจ้าของพื้นที่นะครับเจ้าของพื้นที่ ที่เขื่อนตั้งอยู่ตรงนี้ครับเขาทำนะครับผมก็ต่างบ้านผมก็ไม่เคยทำนะครับไม่เคยทำเพราะว่าน้ำไม่พอนะครับน้ำไม่พอ น้ำไม่พอเราก็เลยไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำนะครับ ก็เลยปีนี้นะครับ ทางเขื่อนนะครับได้ลอกเขื่อนใหม่นะครับได้ลอกเขื่อนใหม่ก็ เลยลองทำดูนะครับก็เลยลองทำดู เพราะว่า ก็ เจ้าของหมู่บ้านนี้เขาบอกว่าแนะนำให้ทำเลยนะครับน้ำปีนี้ดีมากนะครับลอกเขื่อนใหม่แล้วนะครับน้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะพอที่จะใช้ทำนาปังอยู่นะครับก็เลย ก็เป็นปีแรกของผมที่ผมทดลองทำนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นของหมู่บ้านนี้ครับที่เขามาเช่านะครับเช่าของญาติผมนั่นแหละญาติผมเขาไม่ว่างที่จะมาทำนะครับ เขาก็เลยปล่อยเช่านะครับ อันนี้เขาบอกเมื่อกี้เขาเจอกันเขาบอกว่าเขายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวเขาคงเอา ซื้อปุ๋ยมาใส่นะครับดูต้นข้าวเขาก็จะเหลืองๆนะครับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวผมก็ไปซื้อปุ๋ยมาใส่นะครับซื้อปุ๋ยมาใส่ นี่ ซื้อปุ๋ยมาใส่ ของผมใส่แล้วนะครับ การแตกกอของผมก็ถือว่าโอเคครับโอเค ผมทำนาปีนะครับผมก็ไม่ได้มาสังเกตขนาดนี้นะครับ จนผมมาทำนาปังเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นนาที่จะ นอกฤดูฝนนะครับนอกฤดูฝนนะครับผมก็ต้องเขาบอกว่าต้องใส่ใจมากกว่านาปีนะครับ เพราะว่าเรื่องปุ๋ยเรื่องยานะครับเรื่องน้ำนะครับต้องสนใจมากกว่านะครับถึงจะได้ผลผลิตนะครับเพราะว่า นาปีก็ ฝนก็ตก อยู่แล้วนะครับฝนก็ตกอยู่แล้วเรื่องโรคเรื่องอะไรก็มีน้อยนะครับไม่เหมือนนาปังนะครับนาปังนี่เป็นช่วงอากาศ หนาวนะครับอากาศหนาวนะครับ ก็เลยจะมีโรคเยอะนะครับเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรก็ต้องใส่เยอะกว่าปกตินะครับนี่ผมก็เลย เข้ามาดู นานะครับเยอะกว่าปกตินะครับปกตินี่นาปีผมไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่นะครับนานๆถึงจะมาทีนะครับนี่นานๆถึงจะมาทีแต่ว่า เขาบอกว่านาปังนี่ต้องใส่ใจหน่อยนะครับต้องใส่ใจเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ใส่ใจก็คือไม่ได้ผลผลิตนะครับนี่ ผมก็เลยมาดูนะครับตลอดนะครับตลอด ขี่รถผ่านมาก็แวบมาดูตลอดนะครับ ดูพวกเพี้ยพวก น้ำนะครับ เพราะว่าน้ำก็ จะใช้น้ำเขื่อนอย่างเดียวนะครับเป็นการที่เราจะปล่อยเข้าในนาเราอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าน้ำแห้งนะครับเราไม่มาปล่อยก็คือในนาเราก็ไม่มีน้ำนะครับส่วนหน้า นาปีนะครับถึงเราไม่เข้ามาก็น้ำนะครับตามห้วยตามคลองตาม ธรรมชาตินะครับเขาก็มีฝนตกฝนอะไรอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเรื่องน้ำก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เราไม่เข้ามาดูก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง นาขาดน้ำนะครับส่วนนาปังนี่ก็คือต้องมาตลอดนะครับต้องมาตลอดนี่ต้องมาตลอด ก็เลยต้อง พยายามนะครับเข้ามาดูนาตลอดนะครับนี่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะทำนานะครับก็ ลองทำดูนะครับลองทำดูผมก็ลองทำเหมือนกันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับไม่มีผิดไม่มีถูกเราก็อาศัย ความรู้นะครับจากเพื่อนบ้านด้วยจากใน YouTube ด้วยนะครับในเฟซใน YouTube ด้วยนะครับศึกษาไป เรื่องยานะครับถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยนะครับ โทรศัพท์ก็สามารถที่จะถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปเวลาต้นข้าวเป็นอะไรเราก็ถ่ายรูปไปให้ร้านขายยาเขาดูนะครับ ร้านขายยาเขาเห็นเขารู้เขาก็จัดยามาให้เราก็มาพ่นนะครับ พ่นก็พ่นง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ลากสายพ่นเองก็ได้นะครับ ใช้โดรนนะครับ เป็นตัวพ่นนะครับ เป็นตัวพ่น แทนนะครับ ไม่ต้องไปลงในนานะครับ ให้เหนื่อยนะครับนี่ ผมก็ ไม่ได้ลงลากสายลงในนานะครับ ผมใช้โดรนพ่นตลอดพ่นฮอร์โมนพ่นยานะครับ ผมก็ใช้เป็นตัวโดรนพ่นแทนนะครับ เราไม่ต้องไปลากสายนะครับ ไม่ต้องไปลากสาย ให้พ่นให้เหนื่อยนะครับนี่ แค่เราเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูบ่อยๆนะครับ ว่า ต้นข้าวเราเป็นยังไงบ้างนะครับ น้ำมีไหมแค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกขนาดผมไม่เคยทำนาปังผมก็ยังทำนะครับ อาศัยก็เพื่อนบ้านด้วยนะครับ อาศัยถามลุงๆน้าๆเขานะครับด้วยนะครับ ว่าต้นข้าวแบบนี้แบบนี้ต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ อันนี้ต้นข้าวผมเหลืองใช่ไหมครับเมื่อวานนี้ผมก็ เอาปุ๋ยมาหว่านนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ต้นข้าวก็เริ่มเขียวขึ้นนะครับ ก็แตกกอดีขึ้นนะครับนี่ อากาศก็เริ่มที่จะ อุ่นขึ้นนะครับ อุ่นขึ้น แต่ก็ ได้ใส่เสื้อกันหนาวเฉพาะช่วงเช้าๆนะครับ สายๆมาก็ได้ถอดแล้วปกตินี่ต้องใส่ทุกวันทั้งวันนะครับ ใส่ทั้งวัน แล้วก็มีหมอกนะครับ มีหมอกเกาะ ใบข้าวต้นข้าวนะครับนี่ ตอนนี้ก็อากาศเริ่ม อุ่นขึ้น แล้วก็ต้นข้าวเราน่าจะ โตขึ้นนะครับ โตขึ้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับนี่ เมื่อกี้หนาวนะครับ ต้นข้าวเขาก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ ใส่ปุ๋ยก็ ยังไม่ขึ้นนะครับก็ ใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองนะครับ ใบเหลือง ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่ผมก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆครับ จนปิดฤดูกาลนะครับ ปิดฤดูกาลนาปังนะครับ จนเก็บเกี่ยวเลยนะครับ ว่านา5ไร่นะครับ5ไร่ เราได้ผลผลิตแค่ไหนนะครับ ผมก็จะ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ว่า อันนี้ผมใส่ปุ๋ยไปแล้ว3รอบนะครับ3รอบ แต่ละรอบก็คือไม่เยอะนะครับ แค่ ใส่ อ่อยๆนะครับอ่อยให้เขาได้เจริญเติบโตเฉยๆนะครับอ่อยนิดๆนะครับ ให้เขาเจริญเติบโต ไปตาม step ของเขานะครับ ผมไม่ใส่เยอะนะครับ ผมไม่ใส่เยอะนะ ก็ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับนี่ คลิปหน้าเดี๋ยวผม จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ